ในเช้าที่หนาวเหน็บของวันที่ 25 สิงหาคม ท้องฟ้าเหนือ Zaporizhzhia สนามรบที่ร้อนระอุในภาคใต้ของยูเครน ถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆ เสียงเครื่องยนต์เจ็ตดังก้องจากไกลๆ เป็นสัญญาณว่าวันนี้จะไม่สงบเลย ณ ฐานทัพอากาศเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ นักบินยูเครนจากกองบิน MiG-29 เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่อาจตัดสินชะตากรรมของการรบในพื้นที่นี้ พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังเพื่อเพื่อนร่วมรบและบ้านเกิดที่ถูกสงครามฉีกขาด พันตรี Oleksandr Sokol ไกโฮเรนโค ผู้บังคับการกองบิน ยืนอยู่หน้าตารางยุทธวิธีในห้องปฏิบัติการ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยย่นจากความเครียด แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น แผนที่ Zaporizhzhia วางอยู่ตรงหน้า ระบุด้วยเส้นสีแดง แสดงตำแหน่งป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย และเส้นทางบินที่คาดไว้ของศัตรู ข้อมูลล่าสุดจากกองบัญชาการกองทัพอากาศยูเครน เผยว่า เครื่องบินขับไล่รัสเซีย Su-30SM ที่ติดตั้งเรดาร์ขั้นสูง และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-77 ซึ่งมีระยะยิง 68 ไมล์กำลังปฏิบัติการอย่างดุดันในพื้นที่ เครื่องบิน Su-30SM ที่มีความเร็วสูงสุดถึงมัค 2 และสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 17,600 ปอนด์ เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเครื่องบินยูเครนที่กล้าเผชิญหน้า รายงานข่าวกรองยังระบุว่า Su-30SM ติดตั้งขีปนาวุธป้องกันเรดาร์ KH-31P ซึ่งมีระยะยิง 68 ไมล์ และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ KAB 500L น้ำหนัก 1,100 ปอนด์ แสดงถึงความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินที่แข็งแกร่ง เพื่อสนับสนุนทหารราบรัสเซียที่รุกคืบด้านล่าง ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด โซคอกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่น ขณะชี้ไปที่จุดหนึ่งบนแผนที่ พื้นที่นี้คือที่ที่พวกเขาจะพยายามครองท้องฟ้าเพื่อสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน ภารกิจของเราคือหยุดพวกเขาไม่ว่าจะต้องจ่ายอะไรก็ตาม นักบินคนอื่นๆ ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกที่มีชั่วโมงบินในสภาพการรบอันหนักหน่วงหลายร้อยชั่วโมง พยักหน้าตกลง พวกเขารู้ดีว่าเครื่องบิน MiG-29 ที่ได้รับการปรับปรุงด้วยเรดาร์และระบบนำทางใหม่ ยังคงด้อยกว่า Su-30SM ในด้านเทคโนโลยี เครื่องบิน MiG-29 ซึ่งออกแบบในยุคโซเวียต มีความเร็วสูงสุดมัค 2.3 และสามารถบรรทุกอาวุธได้ 8,800 ปอนด์ อาศัยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R-27R ซึ่งมีระยะยิง 37 ไมล์ และขีปนาวุธระยะสั้น R-73 เป็นหลัก บางลำในกองบินติดตั้งระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ SAP 518 เพื่อรบกวนเรดาร์ศัตรู และขีปนาวุธป้องกันเรดาร์ KH-25MP จำนวนจำกัด เพื่อรับมือระบบป้องกันภัยทางอากาศ ภาคพื้นถ้าจำเป็น การเตรียมการดำเนินไปด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ ช่างเทคนิคตรวจสอบทุกส่วนของ MiG-29 ตั้งแต่เครื่องยนต์ RD-33 ที่มีแรงขับ 18,300 ปอนด์ไปจนถึงระบบควบคุมการยิง ขีปนาวุธแต่ละลูกถูกติดตั้งอย่างระมัดระวัง เซ็นเซอร์ทุกตัวถูกตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าพร้อมสำหรับการรบ ขณะเดียวกัน Sokol และเพื่อนสนิทของเขา ร้อยเอกมิโคลาวอฟพาฟเลนโก ปรึกษาหารือเรื่องยุทธวิธี พวกเขาตัดสินใจบินเป็นคู่ โดยใช้ภูมิประเทศและหมอกยามเช้าเป็นข้อได้เปรียบเพื่อเข้าใกล้โดยไม่ถูก Su-30SM เราจะบินต่ำใต้เรดาร์แล้วพุ่งขึ้นโจมตีจากด้านหลัง Sokol อธิบาย ถ้าพวกเขาจับได้ เราจะใช้ความคล่องตัวของ MiG-29 เพื่อหลบขีปนาวุธ R-77 เมื่อพระอาทิตย์เริ่มปรากฏ สองลำของ MiG-29 ทะยานจากรันเวย์ เสียงเครื่องยนต์คำราม ราวกับสัตว์นักล่า Sokol ควบคุมเครื่องนำหน้า วอฟบินเคียงข้างขวา พวกเขาลดระดับลงต่ำกว่า 1,600 ฟุต บินเฉียดทุ่งร้างและหมู่บ้านที่พังทลายของ Zaporizhzhia เครื่องบินสั่นเล็กน้อยจากกระแสลม แต่ทั้งสองนักบินควบคุมได้มั่นคง ในห้องนักบิน Sokol ตรวจสอบเรดาร์และรอข้อมูลจากศูนย์บัญชาการ เสียงแหบแห้งดังผ่านหูฟัง Sokol เป้าหมายยืนยันที่พิกัด 47.8 เหนือ 35.2 ตะวันออก ระดับความสูง 16,400 ฟุต ความเร็ว 497 ไมล์ต่อชั่วโมง สองลำ Su-30SM มุ่งหน้าทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้โชคดี หัวใจของ Sokol เต้นแรง แต่เขาตอบด้วยน้ำเสียงนิ่ง รับทราบ กำลังเข้าโจมตี เขาส่งสัญญาณถึงวอฟผ่านระบบสื่อสารภายใน และทั้งคู่ปรับทิศทาง บินเลาะผ่านเนินเขาเตี้ย เพื่อซ่อนสัญญาณเรดาร์ ข้างหน้าสองลำของ Su-30SM ซึ่งควบคุมโดยนักบินที่มั่นใจในความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี ลาดตระเวนท้องฟ้า เรดาร์ N011M Bus ที่ตรวจจับเป้าหมายได้ไกล 87 ไมล์ ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกหมาป่ายูเครนล่า หลังจากบินต่ำเกือบ 20 นาที ระบบเตือนเรดาร์ RWR ของ MiG-29 ดังขึ้น พวกเขากำลังสแกน โซคอลเตือนวอฟ เตรียมพุ่งขึ้น เราจะโจมตีจากด้านหลัง ทั้งคู่ดึงคันบังคับทำให้ MiG-29 ทะยานผ่านหมอกไปที่ 13,100 ฟุต หน้าจอเรดาร์ของโซคอลแสดงจุด 2 จุด คือ Su-30SM ห่าง 25 ไมล์ แม้อยู่ในระยะยิงของ R-27R แต่เขารู้ว่าการยิงตอนนี้เสี่ยงพลาด เพราะระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ของ Su-30SM เข้าใกล้มากกว่านี้ โซคอลสั่งและผลัก MiG-29 ถึงมัค 1.5 เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในห้องนักบิน แรงจีทับร่าง แต่ทั้งคู่ไม่หวั่น เมื่อระยะห่างลดลงเหลือ 15.5 ไมล์ โซคอลเห็นรอยควันขาวจาก Su-30SM บนท้องฟ้าสีคราม เห็นเป้าหมายแล้ว เขารายงาน ล็อกและยิง ระบบควบคุมการยิงของ MiG-29 ส่งเสียงยืนยัน และโซคอลยิงขีปนาวุธ R-27R ซึ่งพุ่งสู่ Su-30SM นำหน้าด้วยความเร็วมัค 4.5 ทิ้งรอยควันขาว พร้อมกันนั้น วอลฟยิง R-27R อีกชุดไปที่ Su-30SM ลำที่ 2 แต่ระบบเตือนของเครื่องบินรัสเซียตรวจจับภัยได้ทันที นักบินรัสเซียตอบสนองรวดเร็ว บินหลบ และใช้ระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ Su-30SM นำหน้าหลบเลี้ยวแหลม ดิ่งลง และปล่อยพลุร้อนเพื่อหลอก R-27R ขีปนาวุธของโซเข้าพลาด ระเบิดห่างออกไปหลายร้อยหลา ขีปนาวุธของวอฟก็ไม่ดีกว่า ถูกพลุร้อนหลอกและระเบิดในอากาศโดยไม่สร้างความเสียหาย พวกเขาตอบโต้แล้ว วอฟตะโกนเมื่อเรดาร์ของเขาจับสัญญาณขีปนาวุธ R-77 สองลูกพุ่งมาด้วยความเร็วสูง แยกทีมหลบ โซเข้าสั่งและบังคับ MiG-29 เลี้ยวด้วยแรง 7G ที่บีบร่างเขา เขาปล่อยพลุร้อนและเปิดระบบรบกวนเพื่อเบี่ยงขีปนาวุธ ขีปนาวุธ R-77 ลูกหนึ่ง พุ่งผ่านปีกเขาไปไม่กี่เมตร ระเบิดด้วยเสียงดังสนั่นทำให้ห้องนักบินสั่นสะเทือน โซคอลรู้สึกถึงเศษชิ้นส่วนกระแทกเครื่องบิน แต่โชคดีที่ไม่มีความเสียหายร้ายแรง ควันบางๆ ปรากฏจากเครื่องยนต์ด้านซ้าย แต่เครื่องมือยังคงปกติ ฉันโดนเศษชิ้นส่วนแต่ยังควบคุมได้ เขาบอกวอฟ สู้ต่อ หลังหลบหลีกนักบินยูเครนรวมทีมและไล่ตามต่อ Su-30SM ที่เห็นถึงความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ เปลี่ยนมาโจมตีตรงๆ พุ่งสู่ MiG-29 ด้วยขีปนาวุธระยะสั้น R-74M และปืน 30 มิลลิเมตร GSH 31 ที่ยิง 1,500 นัดต่อนาที โซคอลคาดการไว้แล้ว รักษาระยะห่าง ล่อให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบ เขาบอกวอฟ มาเล่นแมวไล่หนูกัน MiG-29 ทำการบินหลบหลีกซับซ้อน เปลี่ยนระดับความสูงและทิศทางอย่างรวดเร็วเพื่อรบกวนเรดาร์ของ Su-30SM โซคอลสังเกตว่า Su-30SM ลำหนึ่งช้าลง อาจเพราะนักบินพยายามล็อกเป้าใหม่ ตอนนี้เขาบอกวอฟ นายทำให้พวกมันวุ่นวาย ฉันจะตีข้าง โซคอลบินเลี้ยววงกว้าง ใช้เมฆปกปิดตำแหน่ง ขณะที่วอฟดึงความสนใจด้วยการบินต่ำเฉียดพื้นเพื่อยืดแนวรบศัตรู การต่อสู้ทางอากาศยืดเยื้ออีก 10 นาที โดยทั้งสองฝ่ายพยายามครองความได้เปรียบ โซคอลเห็น Su-30SM ลำหนึ่ง แยกจากคู่หู อาจเพราะนักบินขาดประสบการณ์ โอกาสมาแล้ว เขาบอกวอฟ จับเป้าเดียว ฉันจะโจมตีจากด้านหลัง นายคุ้มกัน โซคอลเร่ง MiG-29 ถึงเกือบมัค 2 เข้าใกล้ Su-30SM ที่หลงฝูง เมื่อห่าง 6.2 ไมล์ เขาล็อกเป้า และยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรด R73 ซึ่งมีระยะยิง 18.6 ไมล์ ขีปนาวุธพุ่งราวสายฟ้า เครื่องยนต์ร้อนของ Su-30SM เป็นเป้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับหัวจับอินฟราเรดของ R73 การระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้น และโซคอลเห็น Su-30SM ลุกเป็นไฟ หมุนควง ก่อนตก ปล่อยควันดำหนาทั่ว Zaporizhzhia ร่มชูชีพดีดออกจากห้องนักบิน แต่ลมแรงพัดนักบินรัสเซียไปยังพื้นที่ยูเครนควบคุม โซคอลหวังว่านักบินจะได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมหากถูกจับ แต่เขาไม่มีเวลาคิด Su-30SM ที่เหลือเห็นคู่หูถูกทำลาย จึงถอนตัวเร่งเครื่องไปทางเหนือเพื่อหนี โซคอและวอฟซึ่งน้ำมันใกล้หมด หลังการรบเข้มข้นกว่า 30 นาที ปล่อยให้มันไป นกเหล็กตกหนึ่งลำก็ชนะแล้ว โซคอกล่าวอย่างเสียดาย พวกเขาลดระดับกลับฐาน ทิ้งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยควันและซากไว้ข้างหลัง เครื่องยนต์ที่เสียหายของโซคอสั่น เขาต้องลดความเร็วเพื่อความมั่นคง เขาติดต่อศูนย์บัญชาการ โซคอ รายงาน ภารกิจสำเร็จ เป้าถูกทำลาย 1. เครื่องฉันเสียหายเล็กน้อย ขอการสนับสนุนตอนลงจอด เมื่อ MiG-29 ลงจอด ช่างเทคนิคและเพื่อนร่วมรบต้อนรับด้วยรอยยิ้มและจับมือ โซคอลก้าวออกจากห้องนักบิน เหนื่อยล้าแต่ภูมิใจ รู้ว่าชัยชนะนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของยูเครน แม้เผชิญหน้ากับเทคโนโลยีที่เหนือกว่า พวกเขาพิสูจน์ว่า ทักษะ ความกล้า และความสามัคคีสามารถเอาชนะช่องว่างได้ ช่างเทคนิคพบรอยเจาะเล็กๆ จากเศษชิ้นส่วนที่ปีกซ้ายของ Sokol และเครื่องยนต์ด้านซ้ายลดกำลังจากเศษโลหะ พวกเขายืนยันว่าเครื่องบินซ่อมได้เร็วสำหรับภารกิจต่อไป การรบทางอากาศที่ Zaporizhzhia มีผลมากกว่าการทำลาย Su-30SM หนึ่งลำ มันส่งสัญญาณชัดเจนว่า รัสเซียไม่สามารถครองท้องฟ้ายูเครนได้ รายงานยืนยันว่านักบินของ Su-30SM ที่ตกกระโดดร่ม แต่เสียชีวิตพร้อมเครื่องบิน Sokol และวอลฟกลับมาปลอดภัย แม้เครื่องบินของ Sokol เสียหายเล็กน้อยจากเศษขีปนาวุธ ชัยชนะแพร่สะพัดในกองทัพยูเครน กระตุ้นนักบินอื่นให้สู้ต่อ แม้เผชิญความยากลำบาก กองกำลังภาคพื้นรายงานว่า ซาก Su-30SM ตกในทุ่งห่างจากฐาน 9.3 ไมล์ ซากที่เก็บได้รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สมบูรณ์ ให้ข้อมูลข่าวกรองอันมีค่าเกี่ยวกับเรดาร์และระบบต่อต้านของรัสเซีย การรบวันที่ 25 สิงหาคมที่ Zaporizhzhia ไม่ใช่แค่การประทะของเครื่องบิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นของมนุษย์ ต่อความท้าทายที่ดูเหมือนผ่านไม่ได้สำหรับ Sokol และวอฟเกอร์ มันคือวันที่ไม่อาจลืม เมื่อ MiG-29 เก่าแต่ทะนงสร้างประวัติศาสตร์เหนือบ้านเกิด ท่ามกลางทุ่งร้างของ Zaporizhzhia เสียงเครื่องยนต์เจ็ตอย่างก้อง เป็นเครื่องเตือนใจว่าสงครามยังไม่จบ แต่จิตวิญญาณของยูเครนจะไม่ยอมจำนน พวกเขารู้ว่าชัยชนะนี้เป็นก้าวสำคัญ แต่ความท้าทายยังรออยู่ ข่าวกรองรายงานว่า เครื่องบิน Su-35 ซึ่งทันสมัยกว่า Su-30SM กำลังเคลื่อนสู่พื้นที่สำหรับ Sokol วอฟและเพื่อนร่วมรบ ทุกวันบนท้องฟ้าคือโอกาสปกป้องบ้านเกิด และพวกเขาจะไม่ยอมแพ้